อาหารจานโปรดของคุณลิซ่าคืออะไรนะครับเราดูว่าคุณลิซ่านี่ชอบอาหารอะไรนะครับข้าวผัดรถไฟ ต้มจืดผักกาดดอง น้ำพริกปลาทูหรือว่าไม่มีอาหารจานโปรดชอบมันไม่มีพิเศษชอบทุกอย่างเลยนะครับข้าวผัดรถไฟ ต้มจืดผักกาดดองน้ำพริกปลาทูหรือว่าไม่มีจานโปรด คิดว่าอาหารจานโปรดคืออะไร ปกติได้ทานอาหารด้วยกันบ่อยๆไหมฮะ
บ่อยๆฮะ
บ่อยนะฮะ
ครับ
คิดว่าอะไรฮะข้าวผัดรถไฟแม้ผัดที่อื่นก็ไม่ได้นะต้องผัดรถไฟด้วยนะฮะ ผัดตรงนี้แล้วไปสุกที่นู่นนะอีกสถานีหนึ่งต้มจืดผักกาดดองน้ำพริกปลาทูหรือว่าไม่มีคิดว่าคุณลิซ่านี่ชอบอาหารอะไรมากที่สุดฮะ
ต้มจืดผักกาดดองครับ
คิดว่าอันนี้
ครับ
มันอร่อยยังไงฮะหรือไม่รู้หรือเขากินบ่อย
คืออันนี้คือผมเห็นเขาทานทุกวันเลยนะฮะแม่บ้านทำทุกวันเขาก็ทานทุกวันเลยนะฮะมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ตกลงเลือกข้อนี้แน่นอน
ผมก็เดาเป็นอันนี้นะ
อันนี้นะเรียบร้อยครับ
ค่ะข้อแรกนี้นะคะ ถามเลยดีกว่าว่าคุณลิซ่านี่คงจะต้องรู้แน่นอนว่าตัวเองมีอาหารจานโปรดนี่คืออะไรนะคะคำตอบคำถามก็ อยากจะให้เลือกนะคะ มีน้ำพริกปลาทู ข้าวผัดรถไฟ ต้มจืดผักกาดดอง หรือว่าไม่มีอ่ะชอบทุกอย่าง สามอย่างนะคะ อาหารจานโปรดนะคะ น้ำพริกปลาทูข้าวผัดรถไฟ ต้มจืดผักกาดดอง หรือว่าไม่มี
ก็ ถ้าเกิดเป็นน้ำพริกปลาทูนี่ลิซ่า ไม่ชอบค่ะ
ทำไมมัน
คือ
เหม็น
ไม่ชอบทานแบบ มันมีผักอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ผักดิบๆอะไรพวกนี้
ค่ะ
ไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
ก็ ข้อขอก็
ค่ะมีข้าวผัดรถไฟ
ข้าวผัดรถไฟก็ไม่เอา
ไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
ฮะแล้วก็เหลือต้มจืดผักกาดดองกับไม่มีหรอก
ต้องมีค่ะเอา ต้มจืดผักกาดดอง
ต้มจืดผักกาดดองนะครับโอ้นี่แสดงว่าไม่ทานอย่างอื่นเลยนะโอ้ ลุ้นจริงๆนะครับในข้อที่หนึ่งแล้วคุณลิซ่านี่ตอนนี้นะคนในช่อง7รู้สึกว่าฮือฮาพอสมควรในความสวยของคุณลิซ่านะทั้งรูปร่างหน้าตาหุ่นไม่แน่อาจจะ ขอตัวคนในช่อง7บอกไปเล่นละครบ้างได้ไหม ก็ต้องปรึกษาคุณลิซ่าดูอีกทีนะฮะถูกแล้วหนึ่งนะครับต่อไปนี้เป็นข้อที่สองนะครับเรื่องราวของอาหารผ่านมาแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของสัตว์นะฮะสัตว์ที่คุณลิซ่าไม่ชอบเลยโอ้โหไม่ชอบเลยนะไม่ชอบเลยกิ้งกือ
อ๋อ
แมลงสาบ หนอน หนู กิ้งกือแมลงสาบหนอนหนูไม่ถ้าเป็นผมนี่ผมไม่ชอบทุกตัว <laughs> ไม่ไหวนะแต่ว่าอันนี้ไม่ชอบที่สุดเลยไม่ชอบเลยแหมสี่ตัวนี้นะฮะกิ้งกือแมลงสาบหนอนหนู
กิ้งกือครับ
ตัวอื่นๆแล้วฮะ
กิ้งกือครับต้องเป็นกิ้งกือฮะ
ตัวอื่นก็ทั่วๆไปหรือไงเขาเคยเห็นกิ้งกือแล้ว
คือเขาไม่ชอบกิ้งกือฮะ
เอาอย่างนั้นแล้วกันโอเค
ผมไม่เคยเห็นฮะ คือผมเห็นเขาแล้วเขาก็กลัวทุกทีนะฮะ
เขาไม่กิ้งกือกันแล้วกันนะฮะโอเคตกลงเลือก
คือเขากลัวกิ้งกือผมไม่ชอบเลือกกิ้งกือฮะ
กิ้งกือเรียบร้อยครับ
ค่ะทั้งน้องเนี่ยค่ะคุณฟิลิปเนี่ยนะแม้ตอบด้วยความมั่นใจมากเลยนะคะนี่สำหรับข้อนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของผู้หญิงซึ่ง ไม่มีใครชอบหรอกนะคะข้อนี้ถามว่า สัตว์อะไรเอ่ยที่คุณลิซ่าเห็นปุ๊บแล้วยี่ไม่ชอบเลยเนี่ยนะคะ หนู หนอน กิ้งกือหรือว่าแมลงสาบ หนูหนอนกิ้งกือแมลงสาบความจริงมันน่าเกลียดทั้งนั้นแต่ต้องมีอะไรที่ไม่เห็นแล้วไม่ชอบเลยที่สุด
หนูเหรอคะ หนูลิซ่าไม่กลัว
ค่ะ จับได้
ค่ะ หนอน หนอนก็ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเท่าไหร่ใช่ไหม
เออ กลัวก็คือกลัว กิ้งกือค่ะ
ตอบว่ากิ้งกือค่ะตอบว่ากิ้งกือนะคะ
สองข้อแล้วนะครับ อ๋อลุ้นน่าดูนะแม่ว่ารอบที่แล้วรอบที่สองนี่ลุ้นแล้วนะฮะแบบตุ้ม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 กับนักมายากลคู่อื่นแต่นี่เล่นกับตัวเองนะนั่นเป็นคู่ของตัวเองคุณลิซ่านี่เป็นผู้ช่วยอยู่นะครับสองข้อผ่านพ้นไปแล้วนะครับกำลังชิงล้านนะครับต่อไปนี้เป็นข้อที่3ถ้าสมมุติว่าถ้าให้คุณลิซ่า ซื้อของนะฮะไม่ทราบว่าเขามีโอกาสได้ซื้อของให้คุณฟิลิปบ้างหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าซื้อ1ชิ้นนะฮะให้เลือก4อย่างนี้เขาจะซื้ออะไรให้คุณฟิลิปนะครับ ไพ่อุปกรณ์เล่นกลนี่นะฮะทองนะฮะใส่ได้เลยดอกบัว อ๋อเรื่องของดอกไม้หรือกระเป๋าสตางค์นะฮะให้ใส่เงินใส่ทองได้สี่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันเลยนะฮะไพ่ ทองดอกบัวกระเป๋าสตางค์ เขาจะซื้อถ้าเกิดคิดว่าเขาจะซื้ออะไรให้เราเขาจะซื้ออะไรให้ สี่อย่างนี้ไพ่ก็เป็นอุปกรณ์การทำมาหากินนะฮะทองนี่ก็ของประดับดอกบัวนี่แสดงว่าให้เข้าหาพระบ้างเนี่ยกระเป๋าสตางค์ไว้เก็บสตางค์ลองวิเคราะห์ดูสิฮะ
ปกติผมชอบไพ่นะฮะ อะไรที่ผมไม่เห็นเกี่ยวกับไพ่ผมจะซื้อมาหมดนะฮะ
ไม่ใช่เล่นการพนันนะฮะ
ไม่ใช่เล่นการพนันนะฮะเอา
เล่นกลนะฮะ
มาก็แต่เป็นเสื้อลายไพ่อะไรพวกนี้ผมซื้อหมดที่บ้านมีเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณลิซ่าซื้อให้ผมนะครับ ผมคิดว่า ผมเดานะข้อนี้นะฮะต้องเป็นทองนะฮะเดาเป็นทอง
ซื้อทองให้เลย
ซื้อทองให้คิดว่านะผมเดาเอา
โอ้มีตังค์เยอะดิ
ฮะ
เลือก
ถ้าเขาซื้อของขวัญให้ก็คงเป็นทอง
ทองนะฮะ
ครับ
เรียบร้อยครับข้อ3
เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะตอบดีๆนะคะขออวยพรให้ล้านแตกอีกสักครั้งหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าเกิดคุณลิซ่าเนี่ยนะคะอยากจะซื้อของให้คุณฟิลิปสักชิ้นหนึ่งอยากจะซื้ออะไรนะคะมีให้เลือก4อย่างมีกระเป๋าสตางค์มีดอกบัว มีทองแล้วก็ไพ่ นะความจริงมันมาคนละทิศเลยนะเนี่ย <laughs> กระเป๋าสตางค์นะคะดอกบัวทองหรือว่าไพ่ ถ้าอยากจะซื้อให้สักชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นอะไรนะ
ไพ่นี่ลิซ่าไม่ซื้อแน่เพราะมีเยอะแล้ว
มีเยอะนะไว้เล่นกล
แล้วก็
ทองดอกบัวกระเป๋าสตางค์
ทอง ทองนี้ถ้าพอลิซ่าคิดเอาไว้ว่าอยากจะให้พี่ฟิลิปใส่ ก็ดอกบัวนี้ไม่ เอา <laughs>
เอาอะไร
ทองค่ะ
เอาละนะครับตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงตรงนี้สามแล้วนะครับจะเห็นว่าคุณฟิลิปนะครับ
ถูกอ่ะถูก
ตอนที่เล่นในรอบที่ 2จะชู2นิ้วตลอดแต่นี่ชู3เลยนะหมายความว่าถูก3ข้อและต่อไปนี้ข้อนี้ข้อสุดท้ายชิงล้านอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
สามข้อ
ข้อนี้ล้านที่4นะครับกับข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับถ้าล้านแตก ซึ่งด้านในข้อนี้ก็คือแตกแล้วนะครับถ้าล้านแตกคุณลิซ่าจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนเลยนะฮะ ซื้อทองขออีกครั้งนึงแล้วนะฮะ ให้แม่ เปิดร้านอาหารหรือซื้อรถ ซื้อทอง ให้แม่ เปิดร้านอาหารหรือซื้อรถข้อนี้ชิง1 ล้านครับ ผ่านมาแล้ว3ข้อนะครับถ้าล้านแตกนะครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวได้ไหมฮะ
จะทำอะไร
ลมจะใส่ฮะดมยาดมก่อน
อันนี้คือภาพของมายากลแต่กำลังถามนี่คือภาพของความจริงอยู่นะอุตส่าห์มีมุกตลกอีกโอ้ คือต้องดมทั้งคู่นะโอ้ ข้อนี้ชิงล้านนะครับ
ทวนอีกครั้งฮะ
ทวนอีกครั้งนะครับ ฟังดี อันนี้ค่ะใครเครียดผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะเครียดพอสมควรนะครับในการที่จะลุ้นอยากจะให้ผู้ที่ร่วมในการได้ล้านไปด้วยถ้าล้านแตกนะครับคุณลิซ่าจะเอาเงินไปทำอะไร ซื้อทอง ให้แม่เปิดร้านอาหารซื้อรถ อย่าดมนะฮะอย่าดม ซื้อทองให้แม่เปิดร้านอาหารซื้อรถ ข้อนี้ชิงล้านครับ ไม่มีใครช่วยได้แน่นอนกองเชียร์ต้องเงียบกริบนะฮะ
ผมขอเดานะฮะซื้อรถยนต์ครับ
ข้อนี้ชิงล้านแล้วนะครับ
ครับชิงล้านซื้อรถยนต์ครับ
ชิงล้านครับ
ชิงล้านแล้วครับแหมตั้งก็ชิงล้านด้วยขออวยพรให้โชคดีนะข้อนี้ตอบดีๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าล้านแตกคนเราเนี่ยนะมันจะต้องมีความหวังว่าแหมฉันอยากได้นั่นได้นี่คุณลิซ่าเนี่ยอยากจะเอาเงินไปทำอะไรตัวคุณลิซ่านะคะไม่ใช่คุณฟิลิปนะคะ ซื้อทอง ซื้อรถ ให้แม่หรือว่าเปิดร้านอาหารคิดดีๆนะคะ1 ล้านคำพูดเดียวเท่านั้นซื้อทองซื้อรถให้แม่หรือว่าเปิดร้านอาหาร
อืม ทองนี่ลิซ่าไม่เอาแน่เพราะมีแล้ว
มันเยอะไปนะ
<laughs> ถ้าลิซ่าได้ล้านแตกวันนี้นะคะลิซ่าอยากจะได้ รถค่ะ
ล้านแตกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ขณะนี้ล้านแตกแล้วนะครับ ล้านที่ 4นะครับได้แตกไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับกับคำถาม4ข้อนะครับเรียบร้อยอีกแล้วนะครับโอ้ นี่ไม่ใช่เล่นคนนะครับแต่มายากลได้1 ล้านอีกแล้วนะครับ โอ้ เอาแล้วนะต้องถามความรู้สึกนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วย
คุณลิซ่าเอาต้องพูดความรู้สึกแล้วนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วย
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้เอาบอกกันหน่อยนะผู้ล่าสุดนะฮะคุณป้าทองนะฮะทางด้านนี้
นี่ก็ตามมาติดๆเลยเร็วอย่างเร็ว
อีกแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะใครจะพูดก่อนดี
คุณลิซ่าพูดก่อนว่าผมพูดเยอะแล้ว
บอกอารมณ์หน่อย ตอนนี้แตกแล้ว
คือก็ <laughs> ดีใจอะค่ะ
ก็ดีใจ
ผมสังเกตทุกครั้งนะฮะตอนนี้ก็น้ำตาคลอพอสมควรนะฮะ
เดี๋ยวดมยาดมก่อน
อาจจะเป็นหลอดนี้ก็ได้นะคุณผลิตเป็นยังไงบ้าง
น่ากลัวมาก
บอกตัวแทน
ผมก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นจริงๆแล้วครับในชีวิตนะฮะก็เนี่ยครับเพิ่งจะได้จับเงินล้านครั้งนี้นะฮะโอ้โหนะฮะ
รู้สึกไงคะ เอ๊ะเดี๋ยวเกิดจากมายากลหรือเปล่าไปแอบเห็นอะไรหรือเปล่า
ผมเสกเมื่อกี้ไงรถ
เลอโอ้นี่แม่
นะครับล้านแตกไปอีก1 ล้านแล้วนะครับในขณะนี้นะครับก็คือฟิลิปและลิซ่านะครับก็เป็นล้านที่
ค่ะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ
4 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านบอกว่าโอ้แจกจริงหรือเปล่าได้กันเนี่ยเราโกหกกันไม่ได้นะเพราะว่าคู่นี้ไม่มีทางที่จะรักผมตลอดชีวิตแน่นะถ้าความจริงเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นต่างๆพบเห็นแล้วก็ ถามดูได้เลยทีเดียวนะ